เหรียญห้าสตางค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหน้าจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นตราแผ่นดินค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ ด้านซ้ายเป็นเลขห้าไทย ด้านขวาเป็นสตางค์ แล้วก็ด้านล่างเขียนว่าพศสองพันห้าร้อยค่ะ เหรียญนี้จะมีจุดเด่นหรือว่าที่เขาบอกว่ามันมีราคาแพง ถ้ามีสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องเอ่อจุดตรงนี้ค่ะ จุดที่เห็นได้ชัดเลยตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าตรงนี้ตัวพอพานตรงนี้เราจะเห็นถ้ามีตรงนี้ ด้านบนน่ะที่ยื่นลงมาถ้าอยู่ตรงหางพอพานตรงนี้ ก็ปกตินะคะ แต่ถ้าเห็นยาวๆตรงนี้นะคะ มาอยู่ที่ตรงกลางของพอพานจะมีมูลค่าค่ะ มีราคาแพงนะคะ หลักหมื่นหลักแสนกันเลยนะคะ ที่เขา ซื้อกันนะคะ ในท้องตลาดค่ะ นักสะสมทั้งหลายเขาจะเก็บไว้นะคะ อันนี้มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ถ้าซูมไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นไหมคะ ตรงนี้ยาวๆค่ะ แต่ถ้ามาอยู่ตรงกลางพอพานเมื่อไหร่เหรียญของท่านมีมูลค่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น พระเศียรอย่างนี้เราเห็นพระเศียรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราหมุนกลับมาอย่างนี้จะเห็นว่ากลับหัวกลับกันนะคะ แต่ถ้าพระเศียรกับด้านตราแผ่นดินเนี้ยมาตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ มาตรงกันนะคะ ทั้งสองด้านเนี่ยก็มีราคาเหมือนกันนะคะ แต่ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายากนะคะ ถ้ามี พระเศียรกลับแล้วก็มี พอพานตรง หางยาวตรงพอพานมาอยู่ที่ตรงกลางของพอพานนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาจะหากันมากเลยค่ะ แต่ถ้าราคาเหรียญของห้าสตางค์นี้ปัจจุบันอยู่ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะในตลาดที่เขาซื้อสะสมกันนะคะ ถ้าเป็นเหรียญปกติค่ะ